สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ
ปรับตัว
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องดิว
สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่สหรักษ์ฟาร์มนะครับพิกัดบ้านดงมันตำบลสมศาสตร์อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สุดยอดค่ะมื่อนี้ครูอิงมีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องนะคะได้มาเยี่ยมน้องดิวนะคะ
ครับ
สหรัฐฟาร์มเพิ่นว่านะคะฟาร์มเพิ่นมีควายหลายโตค่ะนะคะเพิ่นก็เปิดโตมาได้พักนึงแล้วนะคะ ซ้ำกับมาส่งมอบนะคะน้องหงนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
น้องหงณทรัพย์สุวรรณฟาร์มหงพญานะคะ ตอนนี้นะคะมาสังกัดสหรัฐฟาร์มแล้วนะคะ แบ่งให้น้องนะคะ มาพัฒนาต่อนะคะน้องหงเป็นลูกสาวหงพญานะคะ ตัวนี้นะคะได้ 2 ปี 4 เดือน5 เดือนนะคะ ตอนนี้น้องดิววัดได้เท่าไรแล้วคะ
144เซนติเมตรครับ
ได้144 เซนติเมตรแล้วนะคะ
วัดพื้นโคน ครับ
คือเราใหญ่เร็วค่ะควายตัวนี้ตั้งแต่ครูอิงเอามาเลี้ยงใหม่ๆครูอิงได้มา140ถ้วนนะคะ
ครับ
มาเลี้ยงน้ำครูอิงอยู่กับครูอิง2 เดือนนะคะขึ้นมา2เซนเป็น142นะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ เป็น144แล้วนะคะ ส่วนสูงเราแล้วก็เราก็สมบูรณ์เต็มที่ ทับ
ครับบิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ดไว้แล้วนะคะ
รอผ่านล่อ
<laughs> รอผ่านรอบนะคะ
นะครับ
ครูอิงบ่อยากให้มันเสียเวลานะคะครูอิงก็เลยบอกว่าจัดให้น้อง4หลอดเลยนะคะก่อนส่งมอบนะคะกะลุ้นกันนะคะสำหรับน้องหงนี่นะคะ
ครับ
บาดนี้สิคุยกับน้องดิวนะคะ น้องดิวเฮ็ดฟาร์มมานี่จะปีละค่ะ
1 ปีเต็มครับผมไปทหารครับก่อนจะมาเป็นฟาร์มก็คือไปทหารก่อน
ค่ะ
ขายรถมาซื้อควายครับ
ขายรถซื้อควาย
ขายรถได้เงิน100,000แล้วก็มาหมุนซื้อกล้วยได้ซ้ำนี่นะครับบัดนี้
อ๋อค่ะค่ะ
ปีหนึ่งพอดีครับ
พ่อ เชิญพ่อหน่อยค่ะพ่อเป็นคนดูแลให้แม่นบ่
ครับ แมนครับ
นะคะ พ่อเพิ่นเป็นคนดูแลให้ค่ะเป็นคนเบิ่งควายให้น้องนะคะน้องไปทหารนะคะตอนนี้ปลดประจำการหรือยัง
ครับครับ หมดแล้วครับ
ปลดแล้วเดี๋ยวใส่คุณพ่อแนะนำตัวก่อนค่ะคุณพ่อแนะนำตัวแน่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมพ่อยงดงมันนะครับ
พ่อยงดงมั่นค่ะ
เป็นคนดูแลฟาร์มรอลูกชาย
ค่ะ
ได้ปีกว่าๆแล้วครับเนี่ย
ค่ะเป็นจังไดค่ะพากันเลี้ยงควายมีความสุขบ่มีความรู้สึกจังไดจังไดมาเลี้ยงควาย
กับมักครับมักพ่อก็มักผมก็มัก
อ๋อ
ไทเฮือนก็มักนำเพิ่นก็เลย
ก่อนอื่นก็ใจรักก่อนล่ะครับยังเฮ็ดได้
สนับสนุนครับ
ค่ะแม่นนี่แหละค่ะ
ครับ ใจรักแล้วกัน
ครูอิงจังไดปันเพิ่นมาเพราะว่า
รักษาเพิ่นนั่น ดูแลเพิ่นอย่างดีนั่นแหละครับ
ผิวงามค่ะผิวงามเพิ่นว่าเพิ่นคัดเขาให้เรียบร้อย
สะอาดสะอ้านตลอดครับ
นะคะ เบิ่งควายในคอกพ่อนี่นะคะกับน้องนี่แต่ละตัวนี่ถือว่าใส่ได้ค่ะนะคะคิงดีนะคะกระดูกกระเดี่ยวดีนะคะมื้อนี้ได้ยินว่าพ่อสิเปิดน้ำแม่นบ่ค่ะน้องดิว
ครับครับ
ครับเปิดราคาพร้อมครับ
เปิดจังได เปิดเบิดคุโตบ่
กับเปิดกับมีหลังไมค์นำครับมีเปิดหน้ากล้องนำ
เปิดหน้าไม้ด้วยนะคะแล้วก็หลังไม้ด้วยนะคะ
ครับ หลังไมค์ด้วยครับ
คอกนี่นะคะเท่าที่ผู้หญิงเบิ้งนะคะกับแม่พันธุ์ก็โอเคนะคะอัตลักษณ์ควายไทยก็ได้มาเบิดนะคะแล้วก็ สีเริ่มจากตัวนี้เปิดบ่นี่
ตัวนี้เปิดหลังไมค์ครับ เอาไว้หลังไมค์ครับ
ตัวนี้เปิดหลังไม้เด้อค่ะน้องหงพญา
ครับผู้ใดสนใจ ก็ทักมาคุยกันที่หลังครับ
ค่ะ ตัวนี้ทักมาคุยเด้อค่ะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรก่อนค่ะน้องนิว
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0954412301 นะครับแอนดิวครับ
ค่ะ อีกเทื่อนึงค่ะ
0954412301 ครับ
ค่ะน้องแอนดริวนะคะพ่อมานำกันเลยค่ะพ่อเป็นคนเลี้ยงนะคะพ่อมาออกกล่องนำกันเลยนะคะพ่อมีเฟซด้วยค่ะพ่อกับน้องดิวมีเฟซด้วยค่ะนะคะ
ครับ
นี่ครับนี่ครับ
พ่อเฟซยังเนาะค่ะ
เพชรชัยยงจันนครครับ
ภาษาอังกฤษ
ชัยยง
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะชัยยง
เบอร์โทร 0830723436
หงหง
อีกรอบนึงค่ะพ่อ
0830723436 ครับ
โอเคค่ะนี่คือคุณพ่อเพิ่นนะคะเพิ่นดูแลซอยกันนะคะถึงพ่อทั้งลูกเพิ่นมักเบิดถึงครอบครัวเลยเอาตัวนี้นะคะคือน้องฮงนี่คือเปิดลังไม้เด้อค่ะใครสนใจก็จังโทรหาเพิ่นมาคุยได้นะคะบาดนี้สิเอาเปิดหน้าไม้ค่ะบาดนี้เอาตัวใดเลยค่ะตัวนี้ผูกไว้ก่อนเฮาให้เพิ่นเริ่มหยาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ เอาตัวนี้ก่อน
มาแม่นี่ค่ะแม่นี่แม่อ้างค่ะแม่อ้างงามค่ะตัวนี้ ไปลูกไปเล่มหยาไปลูกไป แม่นี้แม่ยังเนาะค่ะซื้อเพิ่น
แม่กอย่าครับ
แม่กอย่านะคะ สูงเท่าไหร่คะ
ส่วนสูง137ครับ
137 ค่ะท้องหรือยัง
ครับบวกลบ สถานะตอนนี้ท้อง1,500,000ครับ6 เดือน
ท้อง โอ้ท้องเจ้าล้าน 500,000
ไปหลอดครบครับ แต่ก็จะมีลูกสาวเพิ่นครับ ของเก่าเจริญ
เบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งทั้งพี่ ครูอิงให้ความสนใจเรื่องหางแห้งค่ะ เป็นแม่พันธุ์ที่นะคะครูอิงเบิ่งแล้วสายอ่างเนาะค่ะเนาะน้องดิวเนาะ
ครับ ยืนเชิดดีครับตัวนี้
ยืนเชิดดีเพิ่นนี่ตั้งแต่มาเดี๋ยวเพิ่นยังยืนบ่ละขี่ไหลจักทาอยู่
ครับ
นะคะ
ว่าจับก็ยก
บ่จับกะยกกะเชิดเองค่ะเขาข้อดีเนาะน้องเนาะ เบิ่งแน่เขาไหลค่ะ
ขี่ได้ครับตัวนี้
ขี่ได้พร้อมพอว่าขี่ได้พร้อมค่ะ สุดยอดเลย
เชื่องมาก
และที่สำคัญก็คือเหล้าทองอยู่ณตอนนี้คือเจ้าล้าน
ครับ 1,500,000ครับ
500,000ใช่ละค่ะลูกสาวเก่าเจริญเล่า
นี่ครับพ่อไล่ลูกสาวมานี่
นี่ค่ะ พอเราตอดเรามาตัวค่ะ หิวกินไรกินไรยกหงงามดีหนางามดี สามอ่องงามเพิ่นนี่นะคะ ลูกมาหลายคำแพงมาหาลูกมาหาแม่มาแม่ลูกเพิ่นซื้อยังค่ะ
น้องกอแก้วครับ
น้องกอแก้วกอย่ากับกอแก้วนี่เด้อค่ะลูกสาวเก่าเจริญจักเดือนละค่ะ
7 เดือนครับ
7 เดือนพี่คนดูไกลๆเลยค่ะโอ้เตรัก
ใบหลอดครบ
7 เดือนสูงเท่าไหร่คะ
สูง110 เซนติเมตรครับ
110 เซนติเมตรนะคะ
ตัวเมีย
ตัวนี้โอ้เขาหางดีค่ะ ลูกสาวเก่าเจริญจะจังสี่ละค่ะเขาหางสูงนะคะถ่ายพายสวยนะคะ เห็นคะใส่ได้หนาแต่โอ้เชื่องพร้อม
ครับ ขี่ได้เด็กขี่ได้
เชื่องด้วย ขี่ได้ด้วยเด็กขี่ได้นะคะไหลดีเขาไหลดีนะคะโคมนี่น้องดิวเปิดไว้เท่าไรเนาะค่ะ
เปิดไว้เนาะครับ
ค่ะ
230นะคะแนนเนาะครับ
230 คะแนนนะคะใครสนใจนะคะก็โทรมาหาน้องดิวได้ครูอิงว่าแม่นี่นะคะกะหนาลุ่นอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าลูกเราออกมาอันตันค่ะนะคะและเป็น
แมนครับ ครับ ซื้อ 2ได้ 3ครับ
แมนค่ะ3 หัวใจเด้อค่ะ
ผม
นะคะ230 คะแนนนะคะ
ครับ
เขาหางดีพร้อมนะคะแล้วก็หางผัวยาวงามค่ะเพิ่นนี้นะคะ
2จิ๋ม
สองจิ๋มด้วยเป็นแม่ที่ให้ลูกนะคะแล้วก็นมสวยค่ะนมหัวนมยาวดีสวยค่ะ นี่ค่ะลูกเพิ่นนี่แหละผลงานของเรานี่แหละค่ะลูกสาวเก่าเจริญได้ทาไพ่เอา
ครับ
ขอแบ่งแม่นี่ก็คือสิได้3หัวใจเด้อค่ะได้ลูกสาวเก่าเจริญไปช่วยชมพร้อมนะคะใบหลอดครบนะคะ
ครับ
เขาอุ้ยมีขนด้วยพี่มาเบิ่งจุดสำคัญ อิงเห็นเซียนควายเพิ่นว่าควายแม่ใดที่มีขนออกตรงจิ้มนะคะชัดเจนเลยค่ะจะเป็นแม่ทรงลูกเลยค่ะต้องเก็บค่ะต้องเก็บเขาขอค่ะนี่ไงขนออกเลยชัดเจนมาก
ครับ
ครูอิงกำลังเห็นแบบแม่พันธุ์ที่มีขนออกจังสิแบบชัดเจนเลยพี่เห็นชัดบ่
เออไป
ชัดเนาะบ่ต้องก็ได้มันออกกล้อง โอเคนะคะ
ครับเอาครับตัวต่อไปครับไป
แม่ไม้ตัวนี้นะคะแม่ก็อยากกับน้องกอแก้วด้วยค่ะใครสนใจนะคะกะโทรมาหาเพิ่นนะคะอัตลักษณ์ชัดเจนงามวงเขางามค่ะ วงเขาสวยมากขาใหญ่นะคะเป็นแม่พันธุ์ที่อ่างเขาข้อดีค่ะ นะคะกว้าง แม่ได้อีกค่ะ
ตัวต่อไปแม่
คู่นี่คู่เห็นคู่อิงเห็นนี่ค่ะ
งามตา
อัตลักษณ์ชัดเจนแห้งค่ะ
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรนาบูดอีกแล้ว สายเพชรอุดรนาบูดนะคะ ถุงเข่าขาวแล้วก็ใส่แหวนพร้อมค่ะเพื่อปอกขาเนาะปอกแหวนเนาะ
ครับ
ครบทั้งสี่ขาด้วย นะคะ โอ
ย้อน้แสงบ่ครับ
สวยสวยสวย ย้อนไว้เอาแบบชัดๆเด้อ
หัวไปทาง
ตรงนั้นมาไม่เทชัดยัง สูงเท่าไหร่ค่ะแม่นี่140บ่ขาดมันบ่นี่
สูง 139ครับ
โอ้39เฉียด 140ได้ลูกหรือยังค่ะ
ครับบวกลบ ควายอายุ3 ปีครับท้องแรกท้องเก้าเจริญ 8 เดือนครับ
แม่สาวค่ะเบิ่งนมก็เป็นแม่สาวเด้อค่ะทองเก่าเจริญพร้อม
แม่นครับ 8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้ว
ครับแต่เพิ่น
สาวเรียบร้อยบ่ค่ะ
แม่นครับ
สาวเรียบร้อยรับประกันท้อง
เจอตัวเรียบร้อยตัวใหญ่แล้วครับ
เข่าห้างดีค่ะถ่ายดีเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติแบบธรรมชาติซะส่วนใหญ่
ครับ
80-90% เด้อค่ะนี่แหละควายมันจะสิทับติดง่ายเนาะค่ะ
ครับ
กับบำรุงน้ำกับเบิ่งควายเราผิวพรรณดีค่ะผิวพรรณดีแล้วก็บ่จอยค่ะบ่จอยแล้วก็บ่อ้วนแห้งจนตกใจว่าย่านทับบ่ติดเด้อค่ะ
ครับ
นะคะ แม่นี่ก็ใส่ได้ค่ะเกิงดีคู่อิงว่านะคะถ่ายหลังยังสิสูงได้อีกค่ะ
แต่เพิ่นอยู่บ่อ้างมันใดครับเพิ่นเป็นสาวทองแรก
สาวทองแรกค่ะบ่ต้องห่วงค่ะซ้ำนี่ก็คือสี่เหลี่ยมพื้นผาแล้วเดี๋ยวอนาคตเราได้ลูกอีกตัวหนึ่งสองตัวเราก็จะอ้างเองนะคะ
ครับ
นี่คือควายสาวเขาข้อดีหันหน้ามาเบิ่งดู
เอา เบื้องหน้าตาครับ
เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าเขาหน้าบูดเด้อค่ะสายเพชรนี่จะเป็นควายหน้าบูด
หน้าพูด
หน้าบูดโมอยู่สายหึงฮึกจักหน่อย อัตลักษณ์ชัดเจนครับแก้วชัดเจนวงเขาสวยค่ะเบิ่งกระดูกเขาค่ะแล้วก็หน้าผากกว้างใส่ได้ค่ะ
ครับ กำไรสีฟ้า
ปลายหูงอนนิดหน่อยนะคะมีกำไลพร้อมนะคะใส่กำไลเท้าด้วย อ่องชัดเจนเลยค่ะควายตัวนี้งามค่ะอัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนมาก
ครับผู้ใดอยากเอาไปรุ่นลูกก็จะเลื่อนนะครับสนใจก็
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้145 คะแนนครับ
145 คะแนนนะคะ
ครับผม
ควายตัวนี้143คะแนนต่อรองได้เนาะค่ะเนาะ
ครับควายอ่านอนาคตครับตัวนี้
ค่ะควายอ่านอนาคตเห็นบ่น้
สิใหญ่ไปหนาครับ
องเขา เว้าถือค่ะนะคะอ่านอนาคตสิใหญ่เมื่อหนานะคะ
ครับ
ใน145 คะแนนสามารถต่อรองได้กะโทรมาคุยกับน้องนะคะ
ได้ครับ แมนครับ
แม่นี่ก็เป็นตาเอาไว้เป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเพราะว่า140นี่บ่ขาดค่ะเมื่อแม่นบ่ขาดหมายถึงว่าหอดแน่นอนค่ะ
ครับ ครับสนใจก็
นะคะ ใกล้
มาเบื้องหน้าข้อก็ได้ครับผู้ใดอยากมาครับ
ค่ะ ลูกเบิ่มวันนี้คืองามแท้ <laughs> ลูกไผ
อันนี้ลูก บ่แน่ใจครับบ่ชัดเจน
อ๋อบ่ชัดเจนเนาะ
แม่นครับเว้าบ่ได้
อ๋อแต่โตต้นดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอเคตัวไหนอีกเนี่ยมึงทำหน่อยๆนี่เปิดอยู่บ่ค่ะ
เปิดครับมัน
<laughs> นี่ได้ค่ะเทิบตัวนี้ได้สัน ลูกไผ่น้อตัวนี้ เขาใหญ่แท้
ตัวนี้ลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
ลูกใหญ่กาฬสินธุ์
ของพี่บอม
เดิมที่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่เป็นใหญ่ยะโสเด้อค่ะเป็นควายสายปูเบิ่มนะคะ
แมนครับ
เป็นพ่อพันธุ์สายปูเบิ่มนะคะ จักปีละค่ะเพิ่นนี่
อายุ 18เดือนครับ
จักเดือนแล้ว อายุ18เดือนสูง
ส่วนสูง139บวกครับ
139บวกนะคะเบิ่งหน้าเขาเราใหญ่ๆเด้อค่ะสำหรับไผที่ต้องการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะคะเป็นควายคุ้มฝูง
จำสายครับ ครับ
นะคะเป็นพ่อพันธุ์ใดค่ะควายตัวนี้เพราะว่าถ่ายเราสูงกว่าหนาเดี๋ยวเราสิสูงไปกว่านี้ค่ะจะสูงกว่านี้เยอะ
ครับ
นะคะเขาหางดีค่ะหางแง่ดีอยู่แล้วก็ที่สำคัญไข่งามค่ะไอ้ ถ่ายไข่ให้เพิ่นได้เด้อไข่ย้อนยาวดีนะคะ
แม่เป็นสูง153นะครับเป็นมูหลาครับสูง 153
แม่นบอก โอ้ควายตัวนี้พาโมหลาเด้อค่ะ
แมนครับ
นะคะสัมพอเราอย่างดำๆจักหน่อยหน้าผากใหญ่แห้งค่ะโหนกนู่นนะคะ
โหนกใหญ่มาก
เราสีสูงเมื่อหนาเพราะว่าแม่เราสูง150นะคะเป็นควายพามูหลามานะคะตัวนี้
ครับ
หนุ่มน้อยนี้เปิดไว้เท่าไหร่คะ
เปิดไว้100คะแนนครับ
เปิดไว้100คะแนนนะคะสามารถต่อรองได้นะคะ
ครับผม สายเลือดดีครับใหญ่ครับ
สายเลือดดีเด้ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ
ห้อยแข้งขา
แข้งขาเราก็ใหญ่ค่ะ ยืนเฉิดดี
ครับ
หน้าผากใหญ่ดีเขาก็กลมใหญ่ค่ะ
น้องนำโชคครับ
น้องน้ำโชคเด้อค่ะเด้อ100คะแนนนะคะต่อรองได้เป็นพ่อทับนะคะเป็นพ่อพันธุ์ทับ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์คู่ฝูงได้แล้วก็สามารถทับผสมได้นะคะเอาเป็นพันธุ์ได้เพราะสายเลือดดีค่ะ
ครับ หน้าเขาใหญ่แห้งครับ
นะเขาใหญ่ค่ะเขาข้อดีเนาะ
ครับ
นะคะ100คะแนนน้องนำโชคนะคะ มีตัวไหนอีกไหมคะ
ครับเหลืออีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวค่ะมาค่ะ แม่เบิ่งแล้วนี่น่าจะฮอด140ค่ะแม่นี่
ครับ140บวกครับ
140บวก
เอาพ่อลูกไปใส่ละ ลูกไว้คนละ
ลูกผู้ชายบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อลูกผู้ชายเมื่อกี้
ครับ
เป็นยังลูกผู้ชาย
ลูกเขาพ่อเนี่ย
ยังกลับไปทายเพิ่น
ครับ
ตัวนี้น้องยังค่ะแม่ยังเกาะ
แม่งามครับแม่งาม
แม่งามนะคะแม่งามเพิ่นมีสายอยู่บ่ค่ะ
โบทชัดเจนครับเพราะแมนครับ
บ่ชัดเจนเด้อค่ะแต่สูงเพิ่นนี่
บทชัดเจนแต่ว่าทรงลูกดีครับ
ค่ะแม่นอยู่เห็นลูกเพิ่นเมื่อกี้นี่ลูกตัวผู้นะคะตุยุตะยะดีค่ะ
ครับ เพิ่นกำลังอ้วนครับตอนนี้สถานะก็คือยังท้องว่าง
โอ้โห สถานะทองว่างเด้อค่ะตอนนี้แต่เบิ่งค่ะเบิ่งวงเขาเรางามแห้งเด้อค่ะ
ครับ
โอ้วงเขาสวยแต่ ออกมาจังสีละขึ้นไปจังสีเลยอ่ะ
ครับ
งามงามงามวงเขาอย่างนี้สวยนะคะ
ครับ
หน้าผากกว้างตาใหญ่ใส่ได้ค่ะนะคะควายแม่นี่
เชื่องครับ
สูงร้อยเชื่องด้วยสำคัญนะคะสูง 140 บวกไม่ขาดนะคะแข้งขาดีค่ะ
สูง 140 บวก ครับ
สำหรับใครต้องการแม่พันธุ์นะคะที่ไปทับนะคะเลือกพอพันธุ์ใหญ่ๆใส่ได้เลยนะคะสำหรับแม่นี่นะคะพร้อมแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ากำลังเป็นสัตว์พร้อมแม่นบ่ค่ะ
ครับ แม่นครับมีน้ำออกมาครับตอนนี้
นะคะ มีเมือกออกแล้วนะคะเป็นสัตว์พร้อมที่จะทับเรียบร้อยใครสนใจเอาไปทับนะคะโทรหากิ่งกังได้เลยเปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
ครับ เปิดไว้130คะแนนครับแม่ลูกครับ
130 คะแนนพร้อมลูกผู้ชายเมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ
ลูกตัวผู้ตุยุตะยะเดี๋ยวใส่อายไปถ่ายให้เบิ้งด้วยค่ะคุณมาแล้วมาแล้ว
ลูกแข้งขาใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังมา
มาแล้ว มาลูกมาอุ้ยแข่งขาใหญ่แห้ง มาพี่
สุดยอดครับลูก
จักเดือนค่ะควายตัวนี้
ประมาณ9ครับ
ควายตัวนี้เก่าเดือนเด้อค่ะเก่าเดือน10
9เดือน 10เดือน
เดือนแต่แข่งขาใหญ่แห้งดีลูกไส้เพิ่นค่ะ
ครับ
พร้อมหนึ่งนะคะน้องแล้วเปิดไว้ 130คะแนนโอ้ให้ลูกเก่งค่ะให้ลูกเก่ง
ครับ
ถ่ายคู่อิงเบิงเนี่ยด้วยสายตานะคะ120หอดค่ะควาย
124 25 ครับ
หน่อยตัวนี้หอดแม่นบ่ค่ะเก่งเก่งเก่ง
บาทเบิงครับ 124 25
เก่งมากเลย9 เดือน124 25ถึง
ครับ ถือว่าส่งลูกดีมาก
ค่ะ หางแหย่งามแห้งค่ะ เก่งเก่งเก่งสำหรับแม่นี่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามีอาการเป็นสัตว์แล้วจิ้มบวมๆนะคะจิ้มบวมๆแล้วเขาหางดีหางขวยาวค่ะนะคะ
ครับ
ใกล้จะได้ครับ
โอ้แม่ก็สิได้ทับแหละครูอิงเอาเมื่อทับซะเนาะนะคะครูอิงซื้อไอ้หลอดบิ๊กเบิร์ดไว้เหลืออีก4หลอดนะคะ
เป็นตะไปทับ
เป็นตาไปทับอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับเพิ่นส่งลูกดีแห้งครับ
ทรงลูกดีค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือครูอิงมักวงเขากระดูกเขาใหญ่ค่ะ
ใส่พออีดีนี่ครับ
แม่นี่กระดูกเขาใหญ่แห้งเด้อค่ะควายที่กระดูกเขาใหญ่นี่หมายถึงว่า
ไว้ประมาณลูก 3
เป็นควายใหญ่เป็นควายใหญ่แล้วก็สิให้ลูกกระดูกใหญ่คือกันกับเรานะคะ
ครับ
โอเคเมื่อนี้นะคะ
ครับ
ก็คือเปิดหมดใครสนใจนะคะฝากโทรหาเด้อนะคะคลิป YouTube ครูอิงออกปรับมือเดียวเบิดขอกนะคะใครอยาก
ครับ
แบงนะคะควายเบิดขอกนะคะโทรหาครูอิงเด้อค่ะ04 0864699447ครูอิงสิทิมเบอร์ไว้พร้อมนะคะใครอยากให้ครูอิงไปถ่ายคลิป
ครับ
YouTube เปิดราคาควายให้นะคะมือเดียวเบิดขอกเกียงอีลีเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะให้ครูยิงไอ้ขึ้นซื้อเฟซไว้เนาะครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยว
ซื้อเฟซของพ่อกับของผมนะครับ
สิขึ้นซื้อเฟซไว้ให้พร้อมนะคะในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
เฟซน้องดิวซื้อหยังนะคะเฟซคุณพ่อซื้อหยังทักเฟซเพิ่นมาได้หรือโทรหาเพิ่นโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
ครับ
ถ้าอยากได้ไว้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสายได้จังน้อยนี่ทักเฟซนี่เพื่อเพิ่นสิตอบนะคะเพิ่นรับโทรศัพท์ไปแล้วนะคะบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเฮานะคะ เดี๋ยวใส่พ่อผ้าเบิงบรรยากาศของขอจังหน่อยเอาขอได้เลยค่ะนะคะพอพ่อห้าเบิงบรรยากาศของขอ
ครับ ครับ
ครับไป เราบอกไหม
ขอลูก
ไป
รูปรอ
โอ้แห้งครับพวกนี้
ไปลูกไปรูปรอ เพิ่นเฮ็ด พ่อได้แนวคิดมาจังไดนี่ไอ้เฮ็ดห้างหน้ากับหลัง
คือไอ้ให้ควายมันนั่นเลือกกินเลยครับคืออยากกินหญ้าก็ไปกินหญ้าทั้งพุ่นอยากกินฟางก็มาทั้งพี่ครับ
โอ้แยกห้าง
ฟางกับหญ้าสิบ่ไว้คือกันบ่แยกฟางไว้
ค่ะ โอ้ดีดีดีเนาะค่ะเนาะมันจังบ่ปนกันจังทำความสะอาดง่าย
แล้วก็ให้มันย่างไปย่างมา ครับ ครับ
นี่หญ้าห้างอยู่ทางหลังขอก นะคะ ห้างหญ้าอยู่ทางหน้าขอกน้ำ
น้ำหญ้าทั้งหน้า
ได้สั่งค่ะ
น้ำอยู่ทั้งข้างครับน้ำสีทางทั้งข้าง
น้ำอยู่ทางข้างโอ้ค่ะค่ะดีดีดี
คอกกลางก็สีทั้งหน้าคอกน้ำเตรียมไว้
อ๋อขอบกลางก็จะอยู่ทางหน้าป้าเฮามาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง
ครับ
พอพาเบิ่งพอเป็นคนบริหารจัดการค่ะ
บรรยากาศที่ฟาร์มครับบรรยากาศที่ฟาร์มครับ คอกเล็กๆ
เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำเด้อค่ะ
<laughs> นี่เบิดทุกอัน
นี่ค่ะห้างหญ้า ห้างหญ้าห้างฟาง พ่อให้อาหารอยู่บ่ค่ะนี่
อาหารน่ะให้กินสองตัวครับสองตัวนี้
ให้กินสองตัวค่ะแม่นคือพ่อเฮานี่ได้เน้นไอ้การเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะค่ะได้ควายเราผิวดีสีดีนะคะแล้วก็บ่จ่อยค่ะนะคะ เน้นธรรมชาติจังสิพับพลิกง่ายเนาะนะคะ
จะจอยมากกับอ้วนครับมันมาอยู่นี่
แม่นแม่น เฮาปลูกหญ้าจักแปลงแน่พ่อ
แปลงพุ่นครับก็เป็น
แปลงนี้ก็แปลงพุ่นไว้ให้เขาย่างเล่ม
ครับแล้วก็พื้นที่โรงเรียนไปอยู่พุ่นครับ
โอ
พื้นที่โรงเรียนบ่ไปย่างไปไทยบ่ครับ
้
แปลงหญ้าทั้งหมดเลย
มาเบิ่งเด้อค่ะ คอกน้อยๆแต่ติดพัดลมค่ะ โอ้ยคือดีแท้หง
ระบายความร้อนครับระบายความร้อน
ระบายความร้อนมีพัดลมด้วย
และก็ไล่แมลงได้ด้วย
โอ้ดีดีดีหงได้มาอยู่คอกพัดลมด้วยของผู้หญิงใหญ่ๆยังบ่มีอยู่
ตอนกลางคืน มีพัดลมสองตัว พัดลมสองตัว
เพิ่นบ่ได้กางมุ้งแต่เพิ่นติดพัดลมไล่แมงให้ควายค่ะ
ยาม
นะคะ
มาจุดไฟมันจะควันมากับเป่าควันลงใส่ไล่แมลง้
โอ ค่ะค่ะค่ะแม่นแม่น
สูดควันลง
โอ้ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ เขาคอกหนุ่มน้อย
ไป จบ
มาไปเบิ่งบรรยากาศ
ยังอ้อมมา
ครับ
สวนหญ้าแล้วเราก็ไปล่าท่านผู้ชมเลยน้องดิวตามมาเด้อ
อยู่เลยครับยังอ้อมไปลง
ครับ
นี่ค่ะสมุนผู้เฝ้ายามค่ะยาม
ยามหนาขอบ
เฝ้าพ่อ แล้วก็
กำลังผสมพันธุ์
<laughs> เลี้ยงไก่พ่อ
ยามคืนยังเห็นแสงสว่างชัดเจน
อ๋อค่ะค่ะ ส่วนใหญ่เฮาเน้นหญ้าหยังค่ะพ่อ
หญ้า ธรรมชาติน้ำกับหญ้า นี่น้ำ
อ๋อ
หญ้าฝนน้ำครับน้ำสีน้ำ
หญ้ากินนี่กินนี่สีม่วงบ่คะ
ครับครับ
เพิ่นว่าไอ้หญ้ากินนี่สีม่วงค่ะควายออกลูกใหม่ๆบ่ให้กินเด้ค่ะ
ครับ
มัน
มันสิแพ้ครับ
คือต่ำพะนะ
ดีมาก
โอ้งามชัดเจนบ่ค่ะ นี่แหละค่ะสวนหญ้าของเพิ่นประมาณ จักงานค่ะนี่
สองงานได้นะครับ
สองงานนะคะควายก็มีจะประมาณ4
ครับ
5 6 ตัวเนาะค่ะก็พอดีกิน
เจ็ดโตครับ
7 ตัวนะคะอันนี้คือแปลงหญ้าเพิ่นข้างล่างก็เป็นนาพอ
ครับ
ทางนั้นที่
เฮาเฮ็ดนาอยู่เป็นบ่
นั่นบอกครับ
บ่ได้เฮ็ดครับหน้ากับปล่อยให้ควายแทะเล็มไว้ครับปล่อยครับ
อ๋อ แม่นบ่ค่ะโอ้สุดยอด
อันนี้พื้นที่ที่ปล่อยควายลงเด่นครับ
พื้นที่ประมาณ12 ไร่ครับ
โอ้ พื้นที่ประมาณ12 ไร่ปล่อยให้ควายย่างเล่นได้สบาย
ครับ
บ่อน้ำต้องมีครับบ่อน้ำ
บ่อน้ำกับที่มีร่องพร้อมบ่ค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่ง ทุกคนที่ปลดประจำการแล้วก็มาอยู่เลี้ยงควายอยู่เลยเห็นบ่
แม่นครับ เป็นในห้อยแล้วบัดนี้เป็นในห้อยเต็มตัวเลย
นี่แหละค่ะมันมีความคิดหนึ่ง
เพิ่นเป็นคลิปเปิดโต๊ะเลยครับคลิปนี้
แม่นบ่ค่ะ
นี่ครับบ่อ ครับ
ย้อนบ่พี่ย้อนแสงบ่ฮะ
ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ ปล่อยควาย
ปล่อยควายลงเล่มหญ้าพร้อม ค่ะเหมาะมากเลยแล้วก็ตรงนี้เขาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะคะ เอาโอเคเฮามายืนหันหน้าไปจังซี่ ชัดบ่พี่ นี่แหละค่ะในบริเวณนะคะ12ไร่นะคะนั่นบ่ค่ะ
ครับ
ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อกับน้องดิวเนี่ยนะคะจัดสรรให้เป็นบริเวณเลี้ยงควายทั้งหมดเลยนะคะเน้นธรรมชาติซะส่วนใหญ่มีน้องน้ำให้เล่นมี บริเวณหญ้านะคะให้เราเล่มหญ้านะคะ
ครับ
ควายเขาก็จะอารมณ์ดีนะคะบ่เครียดนะคะแล้วก็มีถูกเลี้ยงแบบธรรมชาติ เวลาเขาทับหรือเขาเป็นสัตว์เนี่ยก็จะสามารถติดได้ง่ายนะคะมื้อนี้นะคะครูอิงกะ ขอขอบคุณนะคะพ่อนะคะกับน้องดิวหลายๆนะคะ ที่ให้โอกาสครูอิงนะคะได้มาเยี่ยมคอกนะคะแล้วก็มาเปิดตัวคอกสหรัฐฟาร์มด้วย
ครับ
นะคะ มีควายงามๆนะคะ แล้วก็ราคาพอฟังราคาบ่แพงราคาเกษตรกร แบ่งพร้อมนะคะ จังได้กะจังโทรตามนะคะ โทรหาน้องดิวกับคุณพ่อได้เดี๋ยวครูอิงจะฝากเบอร์โทรแล้วก็คลิปนะคะไม่ใช่คลิปสิ เฟซเนาะนะคะไว้นะคะ
ครับ ชื่อเฟซ ครับ
ในคลิปด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะครูอิงน้องดิวนะคะแล้วก็คุณพ่อก็ขอลาท่านผู้ชมนะคะก่อนอื่นครูอิงกับก็ขอขอบคุณน้องดิวกับพ่อหลายๆนะคะมื้อนี้นะคะ
ครับ
ที่ต้อนรับน้อง
ผู้หญิงคือกันครับ
ต้อนรับครูอิงอย่างดีนะคะ
คือกันครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เขาก็ ลากันไปสำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
เป็นตัวแม่